ผมหยุด
เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเปิดไข่ไดโนเสาร์3ฟองนะฮะ โอเค เราจะเริ่มเปิดทีละฟองนะทุกคน คลิปสั้น
ใครที่มันจงใจทำร้ายเรา มันก็สมควรได้รับโทษ
แรปเตอร์พิฆาตนี่หว่า
แม่เบี้ย พรุ่งนี้เริ่มตอนแรกเวลา 3 ทุ่ม 40 นาที
โอเค
ห้ามพลาด
โอ้แรดว่ะ
หลานเจ้าของคาราโอเกะกลาง
ใช่แรดดิ
ขอชนแก้วกลุ่มสอทอเปิดสนามรุมกระทืบชุดใหญ่สั่งสอน
ตัวอะไร
สุดท้ายถูกยิงตาย
โอ้โห 3 ตัวติดกันเลย
อีกสักครู่ในประเด็นเด็ดเจ็ดสี
โอเคทุกคน
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV.
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
สกีปีทีดังๆวางด้วย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ ว่าตุเมื่อกี้เราไปปะ
จริงด้วย ผมลืมไปเลย
มีอะไรคะ
อ้าวมากันแล้วเด็ก
อันนี้ 1.5 ใช่ไหม2 กิโล
ไม่ได้เจอครูคิมนานนานนะคะ คิดถึงครูคิมจังเลยค่ะ คิดถึงเหมือนกันครับ
ทุกคน
เด็กๆอ่ะนับวันรอมาบ้านครูคิมเลยนะคะ
จะลองไปถามราคาพ่อค้าหน้างู
ๆผมก็เหมือนกันครับ พาเด็กๆมาเรียนอะไรบ้างนะครับ
กันนะทุกคน
เดี๋ยวผมเป็นครูก่อน
ทำไมถูกจังเลยอ่ะ
เข้าไปในต้นไม้เลย
โอ้โหเบียกอะ
นี่
รถนั่นกัน
ไป เนี่ย
เมื่อไหร่ควิดมันจะร
โอ้ เป็นเพีราะครูคิมทั้งนั้นนะคะ
สกิปิติ
ไม่อย่างนั้นนะพวกเราคงไม่มีปัญญาส่งลูกไปเรียนคอมพิวเตอร์หรอก
เฮ้ยวัตถุ
นั่นสิครับ อย่าว่าแต่เรียนเลยผมซื้อคอมยังไม่มีจะให้เลย
ครูคิมอะดีดีนะคะทั้งเอาคอมไปให้เด็กๆ ทั้งไปสอนที่โรงเรียน แถมยังมาสอนพิเศษที่บ้านด้วยค่ะ คุณคิมให้เด็กๆมาเรียนที่บ้านตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ครับทุกอาทิตย์ครับพวกเราพ่อแม่ต้องผลัดเปลี่ยนกันมาส่งลูกครับ
โอเคทุกคนไป
เด็กๆหมู่บ้านนี้นะคะ เก่งคอมพิวเตอร์ก็เพราะครูคิมเนี่ยแหละค่ะ
จะรี4 ชั่วโมงวัตถุ
เรียงข้อมูลเสร็จแล้ว ครูอนุญาตให้ เล่นเกมได้
โอเค ไม่รู้จะทำแบบอื่นตอนไหนนะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ ผมมีความสุขมากเลย ทุกครั้งที่อยู่กับเด็กๆมันทำให้ผมลืมความทุกข์ได้ ตลอดเวลา1 ปีที่ผ่านมา สิ่งเดียวเท่านั้นที่ทำให้ผม อยู่ได้โดยไม่ทรมานเพราะคิดถึงคน คือการที่ผมได้ทำเพื่อคนอื่น แบบที่คุณทำ
คำ
แบบพิมพ์เหรอคะ
คุณทำให้ผมรู้จักคุณค่าในตัวเอง
ไหล เอา30,000
รู้ว่าคนที่จะอยู่อย่างมีคุณค่าได้ ต้องคิดทำอะไรเพื่อคนอื่น
จริงเหรอคะ พิมพ์ดีใจจังเลยค่ะที่คุณคิดแบบนี้
โอเคทุกคนไป กโลอการ์เด้น
ครูคิมครับไปเล่นเกมกันครับ พี่สาวคะไปเล่นเกมกันค่ะ ไปกันค่ะ
โถเมโท
ไปเล่นกันค่ะ
มีต้นอะไรมั่งวะเนี่ย ขายหมดเลยไป ร้านเดียวเอง อยากได้ต้น1 วีว่ะจะได้ขยายฟาร์มสักที ฟาร์มมันน้อยเกินปลูกเลยไม่ได้แล้ว ว้าว โอ้รถโดใครมาซิ่งโอ้โหใครมาซิ่งรถหน้าบ้านวะ นี่ไง
ก่อนหน้านี้ผมเหมือนคนตาบอด
เนี่ยจะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดในช่องเลยนะบ๊ายบายนะวันนี้ไว้แค่นี้แหละ
ที่หลงทางอยู่ได้